สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงคนที่เกิดวันอังคารในเรื่องของความรัก ช่วงวันที่ 16-30 กันยายนนี้นะคะ ความรักของคนเกิดวันอังคารเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มาดูกันนะ มาดูใบแรก ว้าว Knight of Wands Knight of Wands เขาเป็นลักษณะของคนที่ บุกตะลุย มุ่งมั่น ทำอะไรทำจริง เป็นลักษณะของเหมือนคนที่ ชอบทำอะไรโลดโผน ชอบทำอะไรที่ใจร้อน ดูสิเขาเหมือนแบบ พุ่งเข้าไปในบ่วงของไฟเห็นไหม ปกติแล้วไพ่ไม้เป็นลักษณะของธาตุไฟอยู่แล้วเนาะ เมษสิงห์ธนูนะคะ เนี่ยช่วงนี้เหมือนเขาจะอารมณ์ร้อน อารมณ์เสีย ไม่ได้อารมณ์เสียขนาดนั้นหรอก แต่ว่าจะ เหมือนแบบวู่วาม อารมณ์ร้อน ตัดสินใจอะไร เวลาจะทำอะไรเนี่ยก็จะแบบ ใช้อารมณ์เป็นที่ตั้ง ต้องระวังเนาะ ระวังเรื่อง การมีปากเสียงด้วย การทะเลาะเบาะแว้ง เนื่องจากอารมณ์ของตัวเองเป็นเหตุ แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่ทำอะไรทำจริง ทำอะไรแล้ว ตั้งใจที่จะทำอะไรแล้ว เขาแบบจะทำให้ได้ แล้วก็ มุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำงานนั้นๆให้ประสบความสำเร็จให้ได้ <coughs> มาดูกันต่อ Eight of Pentacles โอ้ Eight of Pentacles 1 เหรียญ ช่วงนี้เหมือนจะ มีข่าวดีในเรื่องของเงินนะ เนี่ย ไพ่เหรียญขึ้นมา มันเป็นเหมือนการเริ่มต้น การที่จะทำอะไรแล้วจะ ประสบความสำเร็จดีในเรื่องของเงิน เหมือนว่าช่วงนี้เรากำลังแบบ คิดวางแผน การลงทุน การทำงาน Eight of Pentacles เขาจะเป็นลักษณะของโชคลาภด้วยนะ คุณกำลังจะมีโชคมีลาภนะ คนที่เกิด วันอังคารนะคะ เหรียญมันเป็นลักษณะของธาตุดินด้วยนะ มังกรกันพฤษภนะคะ ช่วงนี้มันหมายถึงสถานการณ์ในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ย มันกำลังจะ มั่นคงขึ้น จะเหมือนว่าจะกำลังจะมีข่าวดีอะ ข่าวดีในเรื่องของเงิน ในเรื่องของ งาน ในเรื่องของสิ่งที่คุณอยากได้ในเรื่องของเงิน มันเป็นเงินก้อนด้วยนะ เงินก้อนใหญ่ เงินที่เป็นแบบ บุญหล่นทับอะ โชครางวัล มันหมายถึงความมั่งคั่งร่ำรวยที่คุณกำลังจะได้รับเนี่ย ในเรื่องของเงินน่ะ โอ้ ดีมากเลยอะ มันเป็นลักษณะของลาภลอยด้วยนะ ลาภลอยโชคลาภที่จะเข้ามาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเนาะ หรือใครช่วงนี้นะ ช่วงนี้คนวันอังคารถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับ ความรักความสัมพันธ์กับคนที่มีฐานะดี คนที่ ฐานะดีอะร่ำรวยอะประมาณนั้นเนาะโอ้ นอกจากจะเป็นโชคในด้านการเงินแล้วในด้านของ ความรักความสัมพันธ์ก็ดีอีกด้วยนะ Eight of Pentacles นะดูสิ มาดูกันต่อ ช่วงนี้ความรักดูสิถามถึงความรักความรักก็มา ดวงความรักของคนที่เกิดวันอังคาร ความรักความสดใสสิ่งดีๆกำลังจะปรากฏแล้วในเรื่องของ เงินในเรื่องของความรักในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะเนี่ยมีใครบางคนกำลังจะได้พบคนที่ ร่ำรวย โว้ว ที่เห็นแวบๆไพ่ King of Pentacles เอาใหม่เพราะว่าเมื่อกี้มัน2ใบเนาะ อ้าวใบหนึ่งมาหมายออกมาแล้วหงายออกมาแล้วขอโทษ Four of Wands เหมือนในช่วงนี้นะ คุณมีปัญหา ในเรื่องของงานงานเยอะงานมากงานหนักมันทำให้คุณเหนื่อยเขาอยากให้คุณพักผ่อน เขาอยากให้คุณได้ พักผ่อนในที่นี้อาจจะหมายถึงการนอนในรูปมันเป็นเรื่องของการ ปลดปล่อยบางสิ่งที่ข้างคิด เขาเรียกว่าอะไรคิดมาก คิดเยอะคิดไม่ตกบางทีถ้าเรายังมัวแต่ครุ่นคิดบางทีมันก็คิดไม่ตกคิดไม่ได้อยู่นั่นเองเขาอยากให้เราได้แบบ ลองนอนดูลองพักผ่อนดูบางทีพอเราพักผ่อนนอนหลับได้เต็มอิ่มแล้วเนี่ยเวลาเราตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยสมองมันจะโล่งเนาะพอสมองมันโล่งเราก็จะคิด เรื่องที่เป็นปัญหาแก้ปัญหาได้เนาะ ลองดูนะคะ ใครในช่วงนี้ที่กำลังมีเรื่องที่ให้คิดมากคิดวิตกกังวลอยู่เนาะ มาดูกันต่อนะ ความรักของคนเกิดวันอังคารในช่วง 16 ถึง 30 เป็นยังไงหรือบางทีนะใครที่คนมีคู่นะที่มีปัญหาในเรื่องของความรักนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยบางทีเขาอยากให้เรา นอกจากหยุดคิดเพื่อพักแล้วอยากให้เรา รอดูสถานการณ์ คือไม่ใช่ว่าใช้แต่อารมณ์พอใช้อารมณ์แล้วมันก็ มีแต่จะทะเลาะเบาะแว้งเนาะถ้าเราใช้อารมณ์ไม่มีเหตุผลเนาะเขาอยากให้เราลองหยุดนิ่งรอดู ว่าบางทีมันอาจจะดีขึ้นก็ได้เนาะ มาดูกันต่อQueen of Cup Queen of Cup เขาเป็นลักษณะของคนที่ ช่วงนี้ ดูจากหน้าไพ่เนาะเขาเป็นเหมือนคนที่นอยงอน กังวลวิตกมีเรื่องให้คิดมากมีเรื่องให้ แบบยังคิดยังตัดสินใจไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนาะ ดูเขาปกติแล้วอ่ะQueen of Cup น่ะเขาจะเป็นคนที่ มีญาณสัมผัส มีจิตสัมผัสมีเขาเรียกว่าอะไรเป็น คนที่มีจิตใต้สำนึกอะ มีลางสังหรณ์น่ะเป็นคนที่มีลางสังหรณ์น่ะ ในช่วงนี้เหมือนกำลังกังวลมันมีเรื่องบางอย่างที่ไม่ชัดเจนเนาะเลยทำให้เขากังวลปกติเขาจะเป็นคนที่ ในลักษณะตามหน้าไพ่เนาะ เป็นคนที่ค่อนข้างกังวลน้อยใจน้อยใจง่ายแล้วก็คิดมากอะช่วงนี้เนาะมันมีเรื่องที่ทำให้ต้องกังวล ในบางอย่างที่ไม่ชัดเจนอาจจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คุณกำลังจะเจออยู่ก็ได้เนาะ ช่วงนี้นะคะ <coughs> เพราะว่า Queen of Cups เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะของคนที่มีจิตใจใจดีอบอ้อมอารีอ่ะ แต่ว่าในช่วงนี้เหมือนกำลังมีเรื่องให้คิดมากกำลังมีเรื่องให้วิตกกำลังมีเรื่องให้กังวลอยู่เนาะ ขออย่างเดียวอย่าวู่วาม มาดูกันต่อ ความรักคนเกิดวันอังคารเป็นยังไงกันบ้างเอ่ยEight of Swords เห็นไหม พอคุณได้นอนได้พักเนี่ย ทุกปัญหาที่เราบอกมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีเนี่ย Eight of Cups เห็นไหมในตามไพ่เนี่ย คนนี้เขาถือกุญแจมาเลยอะ กุญแจจะมาไขปัญหากุญแจจะมาทำให้ทุกอย่างมันคลี่คลายเนี่ยเรื่องที่คุณวิตกกังวลคิดมากเนี่ยอีกไม่นานมันจะมีสิ่งที่ทำให้ปัญหาเหล่านั้นน่ะมันคลี่คลายไปในทางที่ดีถ้าเป็นไพ่ Rider Waite ปกติ Eight of Swords มันจะเป็นเหมือนหนึ่งดาบที่มาช่วยกระจัดปัดเป่าปัญหาที่คุณกำลังเจออยู่เนี่ยให้มันคลี่คลายไปในทางที่ดีแต่อันนี้มันเป็นรูปกุญแจเนาะ หมายถึงเราจะมาไขปัญหาไขข้อข้องใจ ในทุกๆเรื่องที่เราคิดมากอยู่เนี่ยคิดมากคิดน้อยคิดน้อยใจเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยปัญหาเหล่านั้นมันจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ เราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้เนาะ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของความรัก ในเรื่องของการ ทำงานหรือในเรื่องของการเงินเนาะเราจะสามารถฝ่าฟันแล้วก็ แก้ปัญหานั้นไปได้ด้วยดีนะคะมาดูกันต่อคนเกิดวันอังคาร ความรักคนเกิดวันอังคาร 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างโอ้ Judgment Judgment เขาบอกว่ามีใครบางคนกำลัง อาจจะกำลังสมมุตินะเราสมมุตินะคนที่ มีคู่ อาจจะ ฟ้องร้อง มีเรื่อง พอดีในไพ่ในหัวข้อนี้เราถามถึงเรื่องของความรักไง มันก็จะต้องอ่านออกมาแบบนั้นเนาะ Judgment มันจะเป็นในเรื่องของความยุติธรรมที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นไพ่ประจำราศีตุลเนาะความยุติธรรมที่คุณกำลังจะได้รับ ความเท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ กฎหมายเนี่ยมันเหมือนว่าคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมในเรื่องของกฎหมายมีใครบางคนที่ กำลัง ฟ้องร้อง ดำเนินเรื่องการในทางกฎหมายเนี่ย คุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมตรงนั้นเนาะ เพราะ Judgment มันจะเป็นไพ่ของความซื่อตรง ความซื่อสัตย์ ความยุติธรรมเนาะ มันปรากฏขึ้นกับคุณก็หมายถึงคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนั้นๆเนาะ เนี่ย เหมือนปัญหาที่คุณกำลังจะ เนี่ย คุณคิดเจอปัญหาอะไรอยู่ไม่รู้เนี่ย ทำให้คุณน้อยใจเนี่ย เขาบอกว่าไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลปัญหาเนี่ยมันจะคลี่คลายแล้วคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรมนั้นด้วยนะคะ แต่ถ้าคนโสด ความ justice มันหมายถึงคุณกำลังจะได้เจอกับความรักที่ เป็นรักที่เท่าเทียมกัน เนาะ เนี่ย คนโสดเป็นรักที่เท่าเทียมกัน มาดูกันต่อ ความรักคนเกิดวันอังคาร 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย <gasps> Tower จ้ะ มันมีอะไรบางอย่างที่กำลังจะพังทลายลงมา เนี่ย คุณเก็บกอดความ คุณกำลัง เก็บกอด บางอย่างเอาไว้ มันกำลังจะพังทลายลงมาแล้วแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัวเลยด้วย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เนี่ยคุณกำลังจะเจอที่คุณกำลังจะเจอปัญหาอยู่เนี่ย มัน กำลังจะ จบลง เนาะ ในไพ่มันออกมาบอกแบบนั้นเนาะ เหมือนปัญหาเนี่ยคุณจะยุติมันได้เพราะว่า มันกำลังจะจบลงแล้ว เราว่ามันจะจบลงด้วยดีนะ เพราะเนี่ยมันไพ่ดีๆ ไพ่ มันดีอะ แต่ว่ามันจะมีบางอย่างที่อาจจะเกิดแบบปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว ถ้าไม่เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ให้ระวังในเรื่องของอุบัติเหตุ การขึ้นลงบันไดตกหล่นสะดุดหกล้มอะไรแบบนี้เนาะ หรือในเรื่องของการเงินนะ เขาก็ให้ระวังคนที่เข้ามา หลอกมาโกง มาทำให้เราเสียเงิน เนี่ยเรื่องธุรกิจการงานก็ดูระวังด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ตรงนี้มันตกในเรื่องของปัญหาเนาะ มาดูกันต่อ ความรักคนเกิดวันอังคาร 16-30 กันยายนนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย Seven of Cups Seven of Cups มันหมายถึงสิ่งที่ คิดเอาไว้ในใจ การมโน การสร้างภาพจินตนาการ คุณคิดหวังเอาไว้เยอะเลย ความรัก โชคลาภ สุขภาพ เงินบ้านรถเนี่ย คุณคิดเอาไว้เยอะเลย หรือไพ่คัพ ไพ่ถ้วยเนาะ ไพ่ถ้วยอีกนัยหนึ่งมันกำลังจะบ่งบอกว่าคุณ มีคนให้เลือกเยอะ คุณเป็นคนค่อนข้างจะเจ้าชู้ โอ๊ย ขอโทษ ขอโทษ พอดีแบตมันจะหมด เราขอเสียบ ไอ้นี่หน่อยนะ คุณเป็นคนที่มีคนให้เลือกเยอะ เนี่ยไพ่ถ้วยหมายถึง ความรักความสัมพันธ์เนาะ มากหน้าหลายตา หรือบางทีคุณจะอาจจะแบบค่อนข้างที่จะ ไม่อยากใช้คำว่าเจ้าชู้เลย แต่อาจจะมีคนเข้ามาให้เลือกเยอะก็ได้เราขอขยับไพ่หน่อย ไพ่มัน เหมือนตรงนี้ด้วยที่มันเหลือเยอะเนาะ มาดูกันต่อความรักคนเกิดวันอังคาร หรือบางทีคุณอาจจะเนี่ยมันเป็นไพ่ของการอธิษฐานด้วยก็ได้นะคะ อธิษฐานขอ ว่าให้เกิดสิ่งดีๆขึ้นกับคุณในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความรัก หรือในเรื่องของปัญหาที่คุณเจอเนี่ย คุณอยากจะผ่านพ้นมันไปด้วยดีเนี่ย คุณกำลังตั้งจิตอธิษฐานอยู่เนาะ ไพ่ Seven of Cups เนาะ มาดูกันต่อ The World เห็น <coughs> ไหมเราบอกแล้วปัญหาที่คุณจะเจอเนี่ยไม่ต้องกลัวเนี่ย The World มันหมายถึงความสุขความสมบูรณ์ อันนี้มันเป็นตำแหน่งของสิ่งที่เราคิดมุ่งหวังไว้ในใจด้วยเนาะ เราอยากจะสุขเนี่ย ว่ามันคล้องกันมากเลย เพราะเนี่ยมันหมายถึงอธิษฐานสิ่งที่เราคิดไว้ในใจ มันหมายถึงความสุขความสมบูรณ์ ความสำเร็จ ในหน้าที่การงานในเรื่องของความรักความมั่นคงเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับ ใครที่เป็นคนโสดเนาะ มีโอกาสที่จะได้เจอกับ ต่างชาติต่างประเทศเนาะ มีดวงที่จะได้เดินทางด้วยนะ The World มันหมายถึงต่างชาติต่างประเทศ มันหมายถึงการเดินทางไปต่างประเทศด้วยนะ ความรักความสัมพันธ์ ทุกอย่างมันจะดีอย่างที่คุณคิดเอาไว้ อย่างที่คุณตั้งใจมุ่งหวังเอาไว้นะ The World นะคะ มาดูกันต่ออีกใบหนึ่ง ความรัก ของคนเกิดวันอังคาร <laughs> แต่ว่า ทุกอย่างมีดีแล้วก็มีไม่ดีเนาะ กว่าจะประสบความสำเร็จบางทีมันต้องผ่าน ในเรื่องของ วิกฤตการถกเถียงทะเลาะเบาะแว้ง หรือปัญหาที่เข้ามามันอาจจะเยอะมันอาจจะหนักมากช่วงนี้เนาะ คนที่เข้ามามันจะมาสร้างปัญหาให้เนาะมันจะมาทำให้เรา เกิดปัญหา แต่ว่า ถึงจะต้องทะเลาะเบาะแว้งแต่มันมี The World มันมีไพ่ดีๆอยู่นะ <coughs> ไพ่ดีๆใน <coughs> ขอโทษนะคะ ไพ่ดีๆในตัวตนของคุณมีอยู่เนี่ย The World มันหมายถึงอะไรที่สมบูรณ์แบบ <coughs> ถึงจะจบ The World มันเป็นไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana เนาะ ถึงจะจบแต่จบอย่างสมบูรณ์เนาะ จบแบบพร้อม จบแบบ มันหมายถึงความเพียบพร้อมอะ เพียบพร้อมความสุขสมหวัง ความยั่งยืน มีความสุขอุดมสมบูรณ์มากมายเลยนะ The World เนี่ย การเงินก็ดี มีเกณฑ์ได้เดินทาง ความรักเนี่ยจะถ้าคนมีคู่จะได้ทำความเข้าใจกันมากขึ้น จะได้แบบเข้าใจกันน่ะ อยู่ด้วยกันโดยปราศจากเงื่อนไขเนาะ The World มันหมายถึงแบบนั้นนะคะ ถ้าคนโสดนะ คนโสด คน The World มันหมายถึงจะได้พบคู่ที่อยู่กันแล้วมีความสุขความยั่งยืน แต่ว่าเราว่ากว่าที่จะได้เจอเนี่ย มันอาจจะมีอะไรให้ต้องถกเถียงทะเลาะหรือแบบนั้นน่ะ ให้คิดมาก ให้ต้องเป็นปัญหากว่าที่จะได้จบอย่างสวยงามเนาะ โอเคเนาะ คนเกิดความรักคนเกิดวันอังคาร ประจำวันที่ 16-30 เนี่ย มันอาจจะมีอะไรที่ปุบปับฉับพลันไม่ทันตั้งตัว ก็ถ้ารู้แล้วก็ระมัดระวัง ระวังเรื่องการใช้อารมณ์ ระวังคนที่จะเข้ามาทำให้เกิดปัญหา แต่ว่าสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ มันมีรอเราอยู่ ไม่ต้องคิดมากเนาะ รับเอาไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆ สิ่งไหนไม่ดีไม่อยากรับไปก็ไม่ต้องรับไปนะคะ ถ้าใครรับได้ก็เก็บเอาไว้ ปรับปรุง พัฒนา แล้วก็ดูว่าถ้าเราทำแล้ว รู้แล้วว่ามันจะเกิดปัญหาในเรื่องเนี่ย การใช้อารมณ์ การวู่วาม เราก็อย่าทำเนาะ ถือว่าไพ่อันไหนที่ดูแล้วเป็นในแง่ลบก็เอาไว้พิจารณาเพื่อที่จะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ขอบคุณนะคะ Magic Tarot by Kitty จ้ะ